นอนรอป๊าไปก่อนเดี๋ยวเขาก็มา เข้าใจไหม เขาอาบน้ำอยู่เดี๋ยวเขาก็ออกมา เข้าใจ ไม่ต้องสวอยสวายไม่ต้อง กระฟัดกระเฟี้ยนหงุนหายหงุดหงิดงุนหุนหวยรู้ป่ะเดี๋ยวเขาก็ออกมาปลาพาเพลินไม่ชินหรอ พาเขาเข้าห้องน้ำนานอย่างนี้ทุกวันแหละ นะ สับกระส่ายเหลือเกินนอนรอไปเดี๋ยวเขาก็ออกมาลูก นอนอยู่นิ่งๆไม่ได้ย้ายไปย้ายมา ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขาก็เสร็จแล้วอ่ะอะไรนะลงมาอีกลงมาโอ๊ยโอ๊ยแตกแตกขี้แตกโอ๊ยดูมัน ดูมันดูมันท่านผู้ชมนี่ดูมันดูความร้ายกาจของมัน โอ๊ยไม่เอาไม่ให้กัดมือเดี๋ยวบีบคอเลย ไม่เอาพาเพลิน ไม่ให้กัดมือ ไม่เอาแล้ว ไม่ใช่ของเล่นมือเนี่ยตุ๊กตามีให้เต็มตะกร้า อย่า ยัง ยัง พอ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 แล้วพอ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  เว้นให้เขาหมุนนะ เดินซ้ายเดินขวาด้วยสิ โอ้ขอโทษค่ะไอ เดี๋ยวเตะเป็ดล้ม ขอแม่หอมก่อนได้ไหม ขอแม่หอมก่อน แม่หอมก่อนมาให้แม่หอมก่อน ไหนอะไม่ให้แม่หอมจะได้กินได้ไงอะ มาขนมเขาส่งมาให้ชื่อแม่ทั้งนั้นนะ อ่ะไป ตัวตรงตัวตรงเด้งเลย
รอรอ รอ รอ อย่าไปชิดมาก มันเสยตลอด
เออ
รอ ค่อยๆค่อยๆเงาบัง อืมพอนะ
เออไปนอนแล้ว <laughs> ไปนอน เข้าที่ไป
นอนเข้าที่ไม่หงไม่หอมอะไรแล้ว
เออที่น้องอยู่ไหนคะ
ไม่รักแล้ว ไม่รักแล้ว
เออป้าไม่รักแล้วเออ
หอมก็ไม่หอม
แม่ก็นอนแล้วเข้าที่แม่แล้วแม่หนาว
ตาเหลือกตาปิ้น
ดับไฟแล้วค่ะไปนอน โอ๊ย ป้า มันกัดหนู เดี๋ยวโดนเข้าใจนะนอนนะ โอเคนะวันนี้ก็นอนไปเออ เห็นไหมง่วงแล้วอะนอนนอนนะ